สวัสดีครับมาดูพระเครื่องรอบ ดึกสักหนึ่งชุดนะครับนะรอบนี้ อ้าวเดี๋ยวนี้พระอีก เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับเป็น นะ อายุวัฒนมงคลนะฮะรุ่นนี้สวยนะครับแล้วก็ เคยขึ้นไปถึงเหรียญละพันกว่าบาทนะครับเหรียญละนะพันกว่าบาทนะครับ พระสวยผิวประหลอดนะครับอันนี้เป็นทันตัวหลวงพ่อ หลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับทันตัวนะอันนี้เหรียญทันตัว เป็นรุ่นท้ายๆนะครับที่ท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะอายุวัฒนมงคลนะครับ ปีหกศูนย์นี่เดี๋ยวนี้สวยนะครับ ผิว ออก ลุ้งๆเหลือบๆประหลอดนะครับ คู่นี้นะครับไวๆเลยเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท <coughs> สมเด็จปรกโพธิ์ปีสามเก้า อ่าปกโพเก้าใบปีสามเก้านะครับ อันนี้อันนี้เป็นตุ๊กตายันตุ๊กตาปั๊มนะฮะ เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์หลักเลยครับของเนื้อผงปีสามเก้านะ ถ้าเดาไม่ผิดนี่น่าจะเป็น พิมพ์นิยมสุดแล้วนะครับปกโพ ปีสามเก้านะครับหลังพระแม่ธรณีจมนะครับมีจมกระนูนนะครับมีจมกระนูนจะนิยมจมมากกว่านะครับ เคยขายไปแพงสุดเนี่ยน่าจะ หกพันห้าร้อย นะครับตอนนั้นน่าจะ หกพันห้าร้อย องค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์นะครับเป็น เนื้อเนี่ยเนื้อเดียวกับ เนื้อเดียวกับแหวกม่านนะครับเนื้อ มีหลายเนื้อนะมีเนื้อมีเนื้อที่เป็นคล้ายๆหินอ่อนนะครับมีเนื้อชมพูนะครับมีเนื้อผงล้วนนะครับเป็นผง เป็นผงแบบ ผงออกเทาๆนะครับมวลสารเยอะๆนะอันนี้เป็นเนื้อ เดียวกับเนื้อแหวกม่านนะเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อแหวกม่าน นะมี มีแร่นะมีแร่ แร่นะมีพลอยตำนะตำโรยมาด้วยนะ เนื้อแหวกม่านพระสวยนะครับหน้าตาติดชัดนะ เม็ดพระศกก้านโพนะครับ เนื้อแหวกม่านเนี่ยก็หายากนะครับเนื้อเดียวกับเนื้อแหวกม่านเนื้อเดียวกับปกโพ เล็กนะเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เนื้อเดียวกัน ส่วนมากเจอแต่เป็นเนื้อผงล้วนนะครับ อันนี้รับประกันเลยเนื้อแวกม่านเนี่ย แข็งแกร่งแน่นอนนะครับไม่มีลุ่ยแน่นอนนะเนื้อแวกม่านเนี่ย เลี่ยมแล้วไม่มีพระค่อยๆก่อนค่อยๆหลุดแน่นอนเนื้อแข็ง เหนียวนะครับเนื้อแข็งและเหนียว แน่นนะฮะ ดูสภาพพระนะครับ ไม่มีรอยเป็นขุยเป็นลุ่ยเลยนะ พระสวยมากนะและแข็ง พลอยโรยนี่ ส่องไปส่องมาดีไม่ดีเดี๋ยวเจอเกษาเนี่ยดูแล้วเนื้อนี้นะครับ แข็งและแกร่งจริงๆนะเนื้อนี้ เอาไวๆเลยพี่เอาไวๆเลยขอสัก เอาห้าพันแล้วกันเอาเขาขายกันหกพันห้าผมเอาห้าพันแล้วกัน แหวกเอ่อปกโพเก้าใบปีสามเก้านะครับหลังยันเอ่อพระแม่ธรณีจมนิยมนะครับ สมเด็จวัดปราสาทปีศูนย์หกพิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์พระประธาน วัดปราสาทพิมพ์พระประธาน สภาพสวยนะครับ องค์นี้เจ้าของห่วงมากนะครับเจ้าของห่วงมาก เขาบอกว่า มันมีเส้นน้ำตกนะครับมันมีเส้นน้ำตกเขาก็เลยห่วงนะ เส้นน้ำตกก็คือเนี่ยในระหว่างชั้นเนี่ย มันจะมีเส้นนะเป็นเส้นวิ่งลงอย่างเงี้ยแทงลงมาเนี่ย เขาบอกว่ามันหายากนะมันหายาก มันเป็นบล็อกที่หายากหรือว่า หรือว่าเป็น ไม่ค่อยเจอนะครับ เนื้อออกไปทาง คล้ายๆกับ หินอ่อนแล้วนะอ่าคล้ายๆกับหินอ่อนละ เนื้อสวยมากนะครับแล้วพระ เนี่ยสวยสมบูรณ์เส้นซุ้มเนี่ย เป็นขนมจีนเลยนะครับ ขอไวๆเลย หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ วัดปราสาทปีศูนย์หกพิมพ์ใหญ่พระประธาน หนึ่งพันสามร้อย บาทไวๆแล้วก็มีชุดพระเหมาชุดที่หนึ่งนะครับวันนี้มีสองชุดนะ ชุดพระเหมาชุดที่หนึ่งจะให้ดูนะครับมี คล้ายๆกับพระผงลีลานะครับแล้วก็หลวงพ่อรอดมหาวัน นะฮะไปดูไวๆนะครับ เหรียญหลวงพ่ออ้วนนะฮะ ปีสองห้าสี่แปด มีพระเนื้อเงินเป็น สอง พระกิ่งเชียงแสนนะพระกิ่งเชียงแสน วัด พระธาตุพนมปะ ไม่รู้นะครับไปต้องไป ส่องอีกทีนะแต่รู้ว่าน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ เหรียญหลวงปู่ หลวงพ่อ ปลอดนะครับหลวงพ่อปลอด ตาคีนะครับหลวงพ่อปลอดตาคีคล้ายๆเหรียญหน้าวัวนะครับ ของหลวงพ่อมุ้ยนะคล้ายๆกัน ห้านะ ตะกรุดหลวงพ่อเกาะนะครับตะกรุดจานมือหลวงพ่อเกาะตอกโค้ดนะครับ ด้านหลังรูปแถมรูปหลวงพ่อนี่ก็มีตาปั๊มด้วยนะหลวงพ่อเกาะนี่สาย สายเหนียวนะครับสายเหนียว ของจังหวัดชัยนาทแล้วเป็นลูกศิษย์ที่สืบ สืบทอดตำราของหลวงพ่อกวยด้วยนะครับ เจ็ดนะตะกรุดสองดอกตะกรุดจานมือหลวงพ่อสองดอก แปดเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะรุ่นรวยทรัพย์นะครับ พระผงมงคล เก้า อะไรเนี่ยนางเนื้อ คล้ายๆกับ เนื้ออะไรนะลืมไปแล้ว อืมลืม ไม่เป็นไรนี่ต่อไปเป็นหลวงปู่พิมพานะครับ หลวงปู่พิมพานครสวรรค์นะฮะน่าจะใช่นะครับ เลี่ยมเก่า บรรพตพิสัย นครสวรรค์อ่ะ รูปถ่าย มีจานมือด้วยนะจานดินสอด้วยรูปถ่ายเก่า ยังไม่หมดนะครับ หลวงพ่อเชิญ โคกทองอยุธยา เหรียญ ผูกพัทผูกพัทธสีมาวัด ชอนเจริญธรรม หลวงพ่อช้อย สมเด็จ หลวงพ่อโสธรอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าจำไม่ผิด หลวงพ่อเพี้ยนอ๋อหลวงพ่อเพี้ยนมีมาด้วยนะครับ หลวงพ่อเชยนะหลวงพ่อเชย วัดหัวยาง วัดหัวยางอำเภอมโนรม รูปถ่ายเก่านะครับมีอายุนะครับเลี่ยมรอยเลี่ยม จับขอบกับกรอบทองมานะเนี่ยรอยเลี่ยมแบบเนี้ย เนี่ยหมดเนี่ยนะครับหมดนี่นะชุดพระกองเนี่ยเอาพันหนึ่งนะครับ หมดนี่เลยนะเอาหนึ่งพันบาทชุดที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ชุดที่สองนะครับมีเช่ามาเมื่อเย็นนี้นะครับจะให้ดูนะครับ มีแผ่นปั๊มหลวงพ่อเงินจังหวัดพิจิตรนะครับหนึ่ง จะแยกไว้ให้นะครับ สมเด็จ หลวงพ่อจวนนะ เล่นกันสองสามร้อยนะครับอ่าหลวงพ่อจวนสอง ตรงนี้ไม่รู้ที่นะครับ อะไรเนี่ยคล้ายๆกับสิงห์ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคน่าจะเป็นย้อนยุคนะครับ พระบูชาตั้งนรถหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินมีแผ่นปั๊มมาด้วย อันนี้เหมามาที่ที่ร้านคนเอาพระมาให้ นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินเยอะจริง หลวงพ่อพวงนะครับ วัดลาดขาวหลวงพ่อพวงวัดลาดขาว หลวงพ่อ วันนะครับ รูปบนปั๊มหลวงพ่อวัน วัดคลองคูณ หลวงพ่ออุย หลวงพ่ออุยหลวงพ่ออุยหลวงพ่ออุยหลวงพ่ออุ่นหลวงพ่ออุย เหรียญหลวงพ่อหิน วัดเนินทาน หลวงพ่อนิรุตธรรมจารย์ หลวงปู่เงิน เทิดพระเกียรติหลวงปู่เงินหลวงปู่ โง่นหลวงปู่โง่นนะเทิดพระเกียรติหลวงปู่โง่น หลวงพ่อสด นี่คล้ายๆกับเนื้อชั้นหมากไม่รู้ที่นะครับ ไม่รู้ที่ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็ไม่รู้ที่อีกหนึ่งองค์เอาพันห้านะครับชุดนี้นะ มีพระ หลวงพ่อเงินหลายองค์นะครับแล้วก็มีพระหลวงพ่อจวนสมเด็จนะแล้วก็มีหลวงพ่อหวันรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อหวันนะชุดสองเนี่ยเอาพันห้าชุดแรกเอาชุดแรกเอาพันหนึ่งนะครับสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี เอ ซี เอ แอล แอล วี อี ที อี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ